ท่ง แม่เขียวสิลงไปเลาะท่งจักคราวกันเด้อจ้า เผื่อมีแนวใดเนาะ
ย่างลงท่งลงท่า อึดแนวอยากแนวกิน กะย่างลงท่งลงท่า หาผักหาหญ้า หาแนวกินแนวอยาก เต็มกะต่า พุ้นน่ะ ข้าวเพิ่นก็งามงามอยู่นะ กล้วย กล้วย กล้วยใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว แม่กันบ่แม่นนกบ่แม่นกากินแล้วบ่เนาะ บัดทีนี้เนาะ จะสุกแล้วนะจ๊ะกล้วย โอ้ย มาเบิ่งบักสีดาก่อน พอกินไป พอไว้นี่ พอกินไปนี่ นี่ล่ะพี่น้อง อยู่นำบ้าน มีหยังก็พอสิได้กินแหน่ซุแนวอยู่ล่ะเนี่ย บักสีดาฝรั่งนะจ๊ะ ฝรั่ง ได้กินอยู่ อันนี้คือผักโหบเห็บพี่น้อง ผักโหบเห็บ สมัยโบราณพ่อแม่เฮาพากินกับตำบักหุ่งเนาะ นี่ ผักโหบเห็บจ้า โอ้ย ต้นบักหุ่งมันไปต่างประเทศแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอิสราเอลมาซั่น บุย ว่ามันเน่าแล้วพี่น้อง ว่ามันเน่าแล้ว ยังไม่เน่าหรอกจ้า โอ้ย โดนขวนพอดี โดนขวนพอดีพี่น้อง เนี่ย แตงไทยจ้า หน่วยบักใหญ่เบิ่งล่ะ พี่น้อง บักแตงหน่วยนี้จักแม่นอีหยังเจาะพุ้นน่ะ แมงเจาะ ดูดีๆ มีอะไรมาเจาะมัน จ้า สุกแล้ว ท่งมากะคุ้มค่าหลายหลาย เบิ่งดูล่ะพี่น้อง คุ้ม คุ้ม คุ้มเกินคุ้มจ้า ผลไม้เด้อจ้า ผลไม้ ผลไม้ มะละกอสุก แตงไทยสุก ฝรั่งสุกนะจ๊ะ หวานจ้า แตงไทย แตงไทย ไม่ใช่แตงลาวนะจ๊ะ แตงไทย เป็นไงพี่น้อง เป็นไง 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 เป็นตาหวานบ่จ้า หน่วยบักใหญ่นั่นล่ะ อันที่โลนขวนนะจ๊ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ฟืดจ้า หวาน อย่ามาเบิ่งเด้อ ว่าหวานหรือว่าหวาน หวานมาก